สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะ เนี่ยคันนี้ที่เอามาโมดิฟายใหม่ครับ ช่างก็ใช้ อย่างดีให้เลยครับ เดี๋ยวให้ซีให้ใหม่เลยครับ นู่นเชสซีเก่าไม่เอาครับนู่น นี่วางเหล็กอย่างดีเหล็กฉาก เกียร์ แล้วที่นั่งเนี่ยที่นั่งจะขยับมาข้างหน้าอีกนิดหนึ่งครับ ขยับมาตรงนี้ ไอ้ตัวนี้ก็ขยับมาข้างหน้าอีกนิดนึง พอดีกับเกียร์ งานโมก็รับครับ โมดิฟาย ดะบางโคลนจ้าเรือทำไม อันนู้นเลย บางโคลนใหม่ด้วยบางโคลนใหม่ ไปดูบางโคลนนะ ขโมย ขโมยน้ำมัน ขโมยน้ำมัน โจรขโมยน้ำมัน นี่อ่ะบางโคลนนะ เดี๋ยวปูกระบะเสร็จจะเอาไปตั้งแล้ว โอ้ลีตะลุยเปรย์เงาเมนเตะเจ้ามาลิดเจียงเนอะ เดี๋ยวทำบางโคลนหลังอ่ะ
ไปยังแล้ว
ติดบ่
มาตีดอกใส่แปะไปใน
แต่ได้เบนน่ะ
ผมไป ผมไปไหนครับปิดหู้อีกพร้อม เอาอีกเลย
นั่นแหละเงาเลย จักเงายังไงเราแต่เงาคือกันนั่นแหละ อันนี้เอาไอ้เพลานี่เลยบอก
อ๋อโอ้ย
แมว
อันนี้เขา D4D เก็บไว้
D4D คืออะไรวะ
เกิด D4D
อ๋อ อ๋อเราจะแกะไอ้ตัวเก่าจะใส่คืนครับ อ๋อยาง เนี่ยมันเป็น ยางแบบคล้ายๆไอ้กระทะเหมือนกระทะเพลาลอยเลย ก็ มีแต่เพลาครับที่ยังพอดูได้อยู่ครับคันเก่าเขา นอกนั้นก็ ใช้ไม่ได้แล้วครับเพราะว่าใช้งานมานานแล้วครับก็ ผุพังตามกาลเวลาครับผม ก็เดี๋ยวจะแกะพวงมาลัยไปใส่ครับ เอาแต่พวงมาลัยครับไอ้ตัวปั๊มข้างล่างไม่เอาครับ ทีนี้ก็มีปั๊มเก่าเนี่ยไอ้คันนี้มีอยู่ นี่ นี่จะทำแบบคล้ายๆคันเดิมครับ ใส่บังโคลนแล้วก็ทำที่นั่ง แค่นั้นแหละ คันนี้โมใหม่ก็ราคาอยู่ที่ 40,000 ฮะ FC ถามราคา ก็ถ้าดูคลิปให้จบก็จะรู้ราคาครับเพราะว่าราคาส่วนมากจะบอกท้ายคลิปครับ โมใหม่ก็ 40,000 ครับ มีเช็คซีใหม่ เหล็กใหม่เดี๋ยวจะปูแผ่นเหล็กให้ครับ อันเก่ามันจะเป็นกระดานไม้นะมันผุหมดแล้ว นี่ก็จะปูพื้นเหล็ก บังโคลนเดี๋ยวจะทำสีให้แจ่มเลยครับ อันนี้พ่นสีเขาตะกะ คือสีกี่บ้อง
คนนี้นาย
พ่น
นี่เองทางคุยเก่งๆ เฮ้ยเลยคนนี้เนี่ย
นี่เดี๋ยวจะขัดพ่นสีนี่แหละ พ่นสีแล้วก็ปูพื้น โอเคครับ ติดตามกันต่อคลิปหน้าตอนเสร็จเลยครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับ ไปดูกันว่ามีใส่อะไรไปมั่งครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ